พามาเบิ่งสวนน้อยยามมื้อเช้าพี่น้อง ก่อนที่สิไปเก็บอันหมากแพรไปฝากอันพี่น้องเพิ่นอยู่หม่องเฮ็ดงาน อันนี้เพิ่นถืกฝนพี่น้องเอ้ย หลังจากบ่ได้หดน้ำมาเป็น 3-4 มื้อ ถืกฝนมื้อนี้ดินก็ซุ่มขึ้นมาหน่อยหนึ่ง เบิ่งกลีบดอกเพิ่นพี่น้องเอ้ย หนาคัก เบิ่งแหน่ ดอกนี่บานมาเป็น 10 กว่ามื้อแล้วพี่น้อง ยังบ่ทันได้หล่น กลีบหนาคักขนาดแบบเนี้ย อันนี้กุหลาบเลื่อยพี่น้องเอ้ย ซื้ออันที่พวกอันเพิ่นลดราคามันแหม เดี๋ยวสิกลับกล้องให้เบิ่ง นี่พี่น้อง ซื้อที่เพิ่นลดราคาที่มันใกล้ตาย เอามาบำรุง เอามาใส่ปุ๋ยเอา งามอยู่ แต่ว่าปีนี้คือสิบ่เห็นดอกดอกเพิ่นนี่แหม นี่พี่น้อง